ดังกล่าวครับในช่วงค่ำคืนแสงสว่างจากสองข้างทางก็มีไม่เพียงพออุบัติเหตุส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีได้เล็งเห็นถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนถนนสายดังกล่าวจึงได้มีการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไฟฟ้าส่องสว่างมาติดบนถนนสายนี้
ก็ได้คุยกับแขวงการทางว่าควรที่จะมีการจัดนะครับการติดตั้งไฟนะครับไฟทางนะครับ ซึ่งก็ได้รับอนุมัติมานะครับก็ได้ไฟทางมา หกสิบสอง ต้นนะครับถนนบายพาสนะครับเราจะมีการจัดสร้างเพิ่มเติมเป็นสี่ช่องการจราจรมีเกาะกลางครับ แล้วก็จะมีจุดบริเวณที่เลี้ยวขวาเข้าโรบินสันเนี่ยเป็นลักษณะเป็นรูปแบบเกือกม้ายูเทิร์นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ไม่มีปัญหาในเรื่องการจราจรจัดเป็นยูเทิร์นชัดเจนตามระบบการวิศวะจราจร
อย่างไรก็ตามนะครับการจะลดอุบัติเหตุให้ได้ผลผู้ขับขี่รถยนต์ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษที่สำคัญต้องไม่ประมาท อย่าลืมนะครับขับรถตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยรักและปรารถนาดีจากพวกเราทีมงานชี้ช่องป้องภัยครับ
เมื่อมีความเจริญความ